สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ตอนบ่ายๆพี่น้อง ซุปบักมี่หรือซุปบักขนุนบ้านเฮาเนาะ แล้วก็เนื้อทอดเพิ่น ของโปรดเนาะ เนื้อทอดแล้วก็ซุปบักมี่ก็ของโปรดคือกัน ตอนเด็กน้อยกินดีตัวอีแม่ แล้วก็ผัดหมี่ หมี่ซั่วๆ หมี่นี่ก็แซ่บๆ ตอนเด็กเป็นเด็กน้อยนะ ซื้อกินอยู่ในโรงเรียนพี่น้อง แล้วก็ลวกผักจ้า กินสบายสไตล์แม่ปูไทยเนาะ แซ่บๆนำกันรอบบ่ายๆพี่น้อง ทางเมืองไทยก็สิค่ำแล้วล่ะ ทางฮอลแลนด์นี่บ่ายๆเด้อจ้า อ่ะ ตุ้ยพี่น้อง อ้าปากกว้างละ กินแบบ กินไปนำ คุยไปนำนะพี่น้อง อากาศดีคัก อยู่เมืองฮอลแลนด์นะพี่น้อง ปีนี้ดีคัก มันมีเสียงนกมื้อเนี่ย เงียบ แดดคัก ปีนี้อะพี่น้องเอ้ย โชคดีคักคัก ฮอลแลนด์ปีนี้ อากาศดีธรรมดา เป็นหนาวๆเลยพี่น้อง มากินของเขาหลังบ้านบ่ได้พี่น้อง มันหนาว แต่มื้อนี้สบายแล้วพี่น้อง อากาศช่วงนี้เดือนสิงหาแล้วว้าย อากาศดี กินแซ่บๆ ซุปบักมี่นี่กะ กินได้ โดนๆกินทีนึงนะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีขาย บ่ค่อยมีขายสด ส่วนมากก็สิซื้อกระป๋องมาตำเอา แต่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง กินมื้อใดก็กินฮอดบ้านเนาะ พี่น้องก็เลยให้กินข้าวบ่ายๆนำกันแซ่บๆ น้อยก็สิได้เฮ็ดงานได้พี่น้อง รีดผ้าถูบ้าน ทางหมู่เจ้ากินอีหยังน้อ ทางในเมืองไทย คือสิของกินหลายเนาะช่วงนี้ หน่อไม้ก็ออก เห็ดก็ออก ว้ายพี่น้อง กินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ตุ้ยเอา ตุ้ยเอาไปละ คำใหญ่ๆ อ่ะ ผักลวก ผักคุณป๊อปอาย กินวิตามินคัก เห็นว่าป๊อปอายกินน่ะ วิตามินดีเด้พี่น้อง แต่อยู่บ้านเฮาสิมีบ่บุ บ้านเฮาก็สิเรียกผักขมแต่ ผักขมเมืองฮอลแลนด์พี่น้อง กินดี มีอัน เขาเรียกหยังนะ ธาตุเหล็กว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะ คนเลือดบ่ดีก็นึ่งลวกกินพี่น้อง ตุ้ยอีกก่อนพี่น้อง คำยังไงพี่น้อง พี่น้อง ฝากช่องแม่ปูไทยนี่เด้อจ้าเปิดแนวแต่หึ ช่องอันเปิดใหม่พี่น้องขอฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้อจ้า แซ่บๆก่อนสิลาฝากสวัสดีทุกท่านด้วยจ้าสวัสดีจ้า